สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันศุกร์ที่ 18 เมษายนนะคะ วันนี้เป็น Good Friday ค่ะ ก็เป็นวันหยุดยาวของที่ออสเตรเลียนะคะ หยุด 4 วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ วันนี้ก็กำลังจะไปเที่ยวกันนะคะ ไปไหนกันเลยพี่เอ็น
จะไป Phillip Island
Phillip Island เป็นที่ที่เขาบอกว่าค่อนข้างดังเกี่ยวกับพวกเพนกวินเนาะ แต่ว่าวันนี้เราจะไปโฟกัสที่ Coastal Walk นะคะ แล้วก็วันนี้อากาศดีมาก เดี๋ยวจะโชว์ทุกคนดู เราก็เลยอยากที่จะ ไปเดินทางไม่ได้ไปเที่ยวอย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะตั้งแต่ต้นปีก็ตื่นเต้นเหมือนกันวันนี้อากาศดีเพราะเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะฝนตก ซึ่งเมลเบิร์นเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนมากๆแต่ว่าเขาบอกจะฝนตกทั้งเสาร์และอาทิตย์เลย เราก็ค่อนข้างตื่นเต้น โอเคค่ะลืมคิดไปได้อย่างหนึ่งวันอีสเตอร์นี่คือวันอะไร
อืม
แล้วทำไมถึงต้องเป็นวันหยุด หลายคนอาจจะรู้แล้วนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ทราบเนาะก็วันอีสเตอร์เป็นวันที่คนศาสนาคริสต์นะคะ เขาจะเฉลิมฉลองการฟื้นคืนชีพของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ โอเคมิวอาจจะพูดเหมือนแบบว่าศัพท์แบบว่าเป็นทางการมากเพราะจริงๆมิวเคยเรียนโรงเรียนคริสต์มาก่อนนะคะที่ไทย ก็พอจะมีความรู้บ้างแล้วก็ที่นี่นะคะที่ออสเตรเลียวันนี้ก็ถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งเพราะว่าวันหยุด 4 วันเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น Good Friday แล้วก็จนถึงลากยาวถึงวันจันทร์ แล้วก็ส่วนใหญ่จะ coincident กับวันหยุดของนักเรียนนะคะ คือเป็นวันครอบครัว เป็นเหมือนแบบ long weekend ของครอบครัวนะคะ ครอบครัวก็จะเป็นมา celebrate กันนะคะ คล้ายๆกับถ้าพูดถึงคนจีนก็อาจจะเป็นเหมือนแบบตรุษจีนที่คนมาเจอกันแบบว่าครอบครัวใหญ่ๆ มาเจอกันมา celebrate กัน แล้วก็เด็กๆก็จะมีกิจกรรมนะคะ เป็นพวกไข่เนาะไข่แล้วก็ตามหาช็อกโกแลต ช็อกโกแลตไข่ให้พี่เป็น แนะนำวันนี้
ฮัลโหลครับก็ช่วง Good Friday Easter เนี่ยคนส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มด้วยการเอาช็อกโกแลตไข่ไปซ่อนตามบ้านตามสวนนะฮะแล้วก็ให้เด็กตามหาดูว่าตามหาเจอหรือเปล่ามันเหมือนเป็นเกมซ่อนแอบอย่างนั้นแต่คือตรงนี้ไข่เป็นคนที่ซ่อนแล้ว
อืม
เด็กก็ต้องตามไปตามหาใครเก็บได้เยอะสุดก็จะชนะก็จะได้ช็อกโกแลตใหญ่แต่ส่วนใหญ่แล้วช็อกโกแลตเล็กๆก็เอามาแกะแกะเจอปุ๊บก็กินได้เลย
อืม อืม
แล้วก็จะมีอีกเกมหนึ่งที่คนเล่นกันสำหรับผู้ใหญ่ก็คือเกมเอาไข่มาตีกันนะฮะก็คือเอาไข่สองฟองมาตีกันแล้วดูว่าไข่ไหนไม่แตกคนที่เอาไปชนแล้วไข่
อืม
ไม่แตกก็จะได้ ชนะแล้วไปรอบต่อไปแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะไข่ ชนะได้อย่างมากก็สองรอบเพราะต้องใช้ไข่ฟองเดิม คนก็เลยมีเทคนิคสร้างขึ้นมานะฮะคนพวกนี้เขาก็จะแบบลองเอาไข่ไปต้มบ้างเอาไข่ไปแช่แข็งบ้างทำให้แบบไข่มันแข็งแรงขึ้น
อืม
แล้วก็เป็นวิธีโกงวิธีหนึ่งนะฮะทำให้เราแบบอยู่ได้นาน แล้วก็ชนะ นะเป็นเกมสำหรับผู้ใหญ่เขา
อืม very interesting นะคะ ก็ ลองแชร์กันได้นะคะว่าประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นผู้ชมที่ดูทางบ้านแล้วตอนนี้นะคะประเทศอื่นเขา celebrate กันยังไงบ้าง ยังไงคอมเมนต์กันได้นะคะมาแชร์กัน ว้าว ต้นไม้เปลี่ยนสีนะคะช่วงนี้จะเป็น autumn นะคะจะเห็นว่า ต้นไม้มีสีแบบเหลืองสีแดงสีอะไรอย่างนี้แถวนี้สวยนะคะ
แถวนี้คืออะไรทูแรก
Toorak อ๋อบ้านเจ้านายฉันเอง
แถวนี้บ้านหลายล้านนะครับ
ว้าว หลายล้านหลายล้านเหรียญนะโอ
หลาย้ล้านแบบ10 ล้าน20 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไหนมา spot กันหลังไหน หลังไหนอนาคตเราจะ อ๋อทางไหนได้อยู่หลังไหนอนาคตเราจะได้มาอาจจะเช่า Airbnb เนาะ มานอนเล่นๆโหสวยมาก
แถวนี้แถวนี้แปลกอย่างหนึ่งคือเช่าอยู่อพาร์ตเมนต์อ่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นบ้านแมนชั่นอ่ะแพงมาก
โอ้ อ้าวก็เพราะว่า มันมีพื้นที่มีอะไรอย่างงี้หรือเปล่า To Rack Travel โอ้สวยจริง ดีนะคะไม่ค่อยได้มาแถวนี้เลยเพราะว่าเราอยู่แต่ในเมืองกันเนาะส่วนใหญ่ ว้าววันนี้ท้องฟ้าสวยมากดูดิว่า
ๆนี่ดู
เฮ้ยชอบมีความแบบ น่ารักอะเหมือนแบบโบราณโบราณนิดหนึ่งปะ คิว t cute
แถว แต่สังเกตที่แถวเนี้ย ล็อตจะใหญ่มาก
อืมอืมอืม
เป็นแบบที่เก่า
จริง
เก็บแล้วก็หลายๆคนจะมี เขาเรียกว่าถ้ำของตัวเองเป็น bat cave เช่นสนามเทนนิสที่ข้างใต้เป็นที่จอดรถ
ว้าว
ของอะไรอย่างนั้นนะแถวนี้จะเยอะ
เจ๋งดีเนาะ แต่บ้านใช่จริง agree ว่าบ้านใหญ่มากแล้วก็ชอบที่มีแบบว่าต้นไม้ใหญ่ๆสองข้างทางแล้วมันดูแบบร่มรื่นมากเลย เชื่อว่าถ้าแบบ ต้นไม้ทุกต้นเปลี่ยนสีได้โทนี้ก็คือจะสวยมาก
เดี๋ยวรู้ไหมว่าทำไมที่เมลเบิร์นฝั่ง east ถึง น่าอยู่แล้วก็แพงกว่าฝั่ง west
ๆเพราะว่าเป็น หรือเพราะว่ามันเหมือนอยู่มานานแล้วปะเหมือนแบบบ้านบ้านอะไรอย่างงี้ establish มาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
แล้วทำไมถึง establish กว่า
อืม นั่นน่ะสิ ฉันจะรู้ไหมเนี่ย ทำไมอ่ะ
เพราะที่นี่เมลเบิร์นลมมันจะพัดไปทางตะวันตกนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ความสะอาดยังไม่ค่อยมี เท่าไหร่นะฮะลมมันก็จะพัดจากฝั่งตะวันออกไปตะวันตกฝั่งตะวันตกก็จะเหม็น
โอ
คนก็เลย้อยู่
อ่า
ฝั่งนี้ก็แพงนี่มาถึงถนนหลักคูยองนะฮะคูยองโรด
คูยอง
คูยองโรดเมื่อก่อน Australian Open จัดที่คูยองนะฮะ
ว้าว
ก่อนที่จะย้ายไปที่เมลเบิร์นพาร์ค
อืม
แล้วเมื่อก่อนที่คูยองสนามเทนนิสเป็นสนามหญ้าไม่ใช่สนาม hard court เหมือนเดี๋ยวนี้
โอ้ เมลเบิร์นAustralian Open ใช่ไหม
ใช่
ถ้ายังไม่เคยดูนะคะ เราก็มีคลิปเหมือนกันค่ะ เราไปดูมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ สามารถไปดูได้ มีทุกๆปีนะคะ ตอนต้นปีนะคะ ก็จะมีการแข่งเทนนิสกัน ปีนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพวกเราไม่ได้ไปเพราะว่ายุ่งกันอยู่ โอเค ถึงแล้วนะคะ หลังจากขับรถมา
Stop แรก ที่ Cape Woolamai
Cape Woolamai ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเห็นสะพานข้ามมาจาก เกาะ
ไหน อ๋อ เมื่อกี้ที่เราผ่านมา
ออสเตรเลียนะฮะ ตอนนี้เราอยู่เกาะ Phillip Island
สวยๆ แถวนี้ก็ ชิลๆดีนะ ลองไปเดินตรงนู้นกัน
อืม
แต่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้คือที่ที่ คนมาถ่ายรูปกันเยอะหรือเปล่า ใหญ่ก็เป็นแบบที่เป็นแบบ Family
อืมเป็น beach
เป็น beach แบบ ชิลๆ เดินยาวๆได้วันนี้อากาศโอเค ประมาณ 26 ตอนนี้ 26 องศานะคะ ถ้าใครมาแถวนี้ก็ Cape Woolamai นะคะ เดี๋ยวเราจะไป stop ถัดไปนะคะ อันนี้มาเดินเล่น ชิลๆดู สวัสดีค่ะทุกคนถึงแล้วนะคะที่ Cape Woolamai ค่ะ เห็นได้เลยว่าท้องฟ้าและน้ำทะเลวันนี้เป็นใจสุดๆ ก็คือใครไม่ทาครีมกันแดดอย่าลืมทากันนะคะ วันนี้ก็คือดีมากอากาศดีมากทรายละเอียดสวยมาพาเดิน อันนี้เรียกว่า Woolamai Beach นะคะ สามารถมาเดินเล่น นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นน้ำไหม คนนี้มีขนมติดตัวใช่ค่ะ เพราะว่า มันหิวนะคะ เราก็ต้อง นี่ อันนี้มาดู trail กันว่าเขาเดินยังไงกัน อันนี้เรียกว่า เราจะเดินไปตรง The Pinnacles เนาะ เราอยู่ตรงนี้นะคะ จะเดินตรงไปเรื่อยๆ ผ่าน Magic Land Steps แล้วก็ไปที่ The Pinnacles คิดว่าน่าจะเดินไป ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเดินมาถึงเท่าไหร่ แต่ว่าหยิบกระเป๋ามาเรียบร้อย ก็คิดว่าน่าจะเดินเป็นสักชั่วโมงหนึ่ง เนาะไปะเขาบอกว่าตรงนี้ไม่ให้หมามาเดินนะ แต่ว่า เราก็พาน้องมาตรงที่ไม่ต้องเดินตรงถึงตรงนี้ก็ได้ สวยมากทุกคน ว้าว เข้าใจเลยว่าทำไม Australian ถึงชอบ surf นะคะ ถ้าเห็นธงสีแดงเหลืองแบบนี้นะคะ ก็รู้ได้เลยว่าเขาคือกู้ภัยนะคะ คือ surf guard ของที่นี่เป็น volunteer ก็ให้ว่ายน้ำนะคะ ระหว่างธงสองอันก็จะปลอดภัยที่สุดนะคะ มีคนดูแลอยู่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ นึกขึ้นได้อย่างหนึ่งค่ะสำคัญมากพี่เบน เรามาเที่ยวแบบนี้นะคะ ลืมหมวก
ไม่ได้นะครับ
<laughs> อากาศดีมากแต่ขาดหมวกนะคะ ตอนนี้หัวร้อนมากค่ะ หัวร้อนสุดๆ
แล้วก็ เอามาน้ำมาอย่างน้อย2 ขวดนะฮะ
<laughs> ใช่ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนๆร่างกายเราก็จะ dehydrate ง่ายหิวน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กินน้ำนู้นได้ไหม
ได้นะแต่อาจจะ
<laughs> แต่ว่าต้องกินเยอะขึ้นเยอะขึ้น
แต่อาจจะจมตรงนั้นเลย
อากาศดีมากค่ะ แบบว่า ตอนอันนี้ทำให้นึกถึงแบบตอนไปเดินนิวซีแลนด์เนาะแบบไกลๆอะไรเงี้ย อันนี้เป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรอีก scenic แบบ scenic หนึ่งเป็นแบบ ทรายเดินบนทรายอะไรเงี้ย ก็ดีไปอีกแบบ
ปืน
ถึงแล้วค่ะทุกคน
เช็คตรงนั้นนะ
The Pinnacles นะคะ อยู่ข้างหลังนี่ ให้ดู
ไมโครโฟนยัง
เปิดแล้ว ไหน ก็คุ้มค่ากับที่เดินมาใช่ไหมพี่เบน
สวยนะ
สวยเดี๋ยวถ่ายให้ดูในมุมกว้างขึ้นนะคะ
นึกถึงแบบของบาหลีอะมูซ่า
ของบาหลี อ๋อ
พัทยา
ใช่ไหม 2 ชั่วโมงค่ะ 2 ชั่วโมงเรียบร้อย ตอนนี้เรากำลังจะไปที่อื่นกันแล้วนะคะ ก็เก็บบรรยากาศเอาไว้ อีกแป๊บนึงจะหนาวแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ นอกจากแปลงร่างแล้วนะคะ อากาศก็เย็นขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้ถึงที่Pyramid Rock นะคะ เป็นที่ที่สองที่เรามาในวันนี้ ก็บอกได้เลยว่าคิดไม่ผิดนะคะ ที่เอาชุดมาเผื่อ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงได้นะคะที่เมลเบิร์น Pyramid Rock มีอะไรพิเศษบ้าง
เป็นที่ที่เดินใกล้ครับ เดินแค่5 นาทีก็ถึง
สำหรับอะไรคะ
สำหรับคนขี้เกียจอย่างพวกเรานี่perfect มาก ก็จะสามารถ
ก็วันนี้อากาศดีคนไม่เยอะมากด้วยเนาะตรงนี้ถ้าเทียบกับที่เมื่อกี้นะคะ ที่คนเต็มชายหาดเลย
จอดเป็นจุดชมวิวดูปลาวาฬได้ถ้าเป็นช่วงที่ถูกต้องนะฮะต้องมาศึกษาดูว่า
อ๋อ season ไหนถึงจะมี
ช่วง กี่โมง
ปลาวาฬให้ดูใช่ไหม จริงๆ ตอนแรกเราจะไป The Nobbies แต่ว่าอันนี้คือเป็นทางผ่านแล้วก็แวะมาดูว่ามีอะไรบ้างเผื่อจะ
มาดูก่อน
น่าสนใจ โอเคพีระมิดอยู่ตรงนั้นนั่นเองค่ะทุกคน เหมือน Toblerone เลย
นี่Toblerone หลัง inflation หรือก่อน inflation
น่าจะหลัง inflation ได้เยอะเหมือนกันนะคะ เหลือแค่อันจิ๊ดนึง อันเท่านี้นะคะ
หลังจากเดินเหนื่อยๆแล้วอย่างนี้เราชอบ
ใช่ใช่ มันก็จะมีความแบบสดชื่นนะ นกยักษ์ ตัวใหญ่มากเลยทุกคน
อยากเป็นเป็ดย่างไหมเป็ดย่าง
นกตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
เป็ด ชื่ออะไรครับ
นกชื่ออะไร
ตัวนี้ชื่อเป่ยจริง ตัวนี้ชื่อเขายา
เขายา ไปจิ้งเขายา อร่อยเลย ตอนนี้ค่ะแปลงร่างเป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งนะคะ เพราะว่าอากาศคือไม่สามารถพิจิตได้เลยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะ ที่นี่ วันหนึ่ง3-4ฤดูตอนนี้เรากำลังจะเดินไปตรงนู้นนะคะ ตรงที่เป็น center ของเขา รถเยอะมากเราก็เลยจอดตรงข้างๆแทน Let's see if it's worth it or not คนถึงแล้วนะคะที่ The Nobbies นะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่า Western Port นะคะ ทางที่เราจะไปตรงนู้น อันนั้นคือ The Nobby เนาะเป็นเกาะเล็กๆ เราก็ไม่ต้องเดินไปถึงเกาะตรงนั้นนะ เราก็แค่เดินตามทางไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นสุดแล้วเนาะ
อืม
ขับไปต่อไม่ได้แล้ว ก็คือหยุดแค่ตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็ต้องเดิน เดินเดินเอาเป็น coastal walk ก็สวยดีนะคะ เป็นแบบมีความ family friendly แต่ว่าเขาไม่ให้ปีนข้ามออกไปนะ เพราะว่ามันอันตรายแล้ว แล้วเขาบอกว่ามีงูด้วย ที่นี่เรียกว่าแบบ shy snake so
แปลว่าอะไรใช้ snake
don't fuck with them นะคะ <laughs> don't mess with them basically.
ทุกคนให้ทายว่าเจออะไรเมื่อกี้ รู้ยังโอเคเจอเพนกวินนะคะ ตัวเล็กๆตรงนี้คือจริงๆแล้วแบบ มันก็อยู่ตามข้างๆข้างใต้อะไรอย่างนี้แหละ ก็ถ้าตอนเย็นน่าจะออกมาเดินอะไรเงี้ย
สังเกตได้ ก็คือ
จะมีขน
ตรงดินนะคะ จะมีขนเยอะ
ใช่ แต่ว่าเราก็แบบไม่ไปแบบรบกวนเขามากอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่เอาไฟไปส่องไม่อะไรอย่างงี้ ใช่ เมื่อกี้พอดีเดินผ่านมาแล้วมีคนบอกว่าเอ้ยกล้องไปดูได้ ก็เลยเอากล้องไปวาง
ๆอ่ะ
แต่ความจริงแบบไม่ควรเปิดแฟลชอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อืม อย่างนี้ โอ้ สวยอะเจ๋งดี
ชอบความที่เห็นมันสีดำเหมือน charcoal เลย
ใช่ ความแบบว่า ยังไงอะเหมือนแบบ ปิดแต่ว่าไม่ปิดเพราะว่ามันก็เหมือนแบบมีน้ำเข้าน้ำออกตลอดเวลาไม่ใช่น้ำกักแบบ น้ำเดียวเนาะ ใช่พี่เบนบอกถูกต้อง น้อยกว่าไป Great Ocean Road แล้วก็ ค่อนข้างชิลนะ แบบว่า เออวิวสวยอะ แล้วก็ Coastal Walk ก็คือแบบ ดูเป็นแบบสมบูรณ์อะเป็นแบบธรรมชาติสมบูรณ์มาก อู้
ดาราว่า
โอ้ อันนี้เดินมาจนสุดแล้วนะคะ สวยมากแบบ
ชอบเห็น formation เนี้ยมันแบบคนละแบบกับฝั่ง Great Ocean Road ฝั่งนี้จะแบบ มีหินสีดำๆเหมือนเป็นแบบว่าน่าจะเป็นบาซอลต์มากกว่า แล้วก็ดูเหมือนแบบเป็นหิน charcoal มันตัดกับ สีของทะเลได้ดีมาก
แต่ก็สีฟ้าสวยมากเนาะ
เออ แล้วแถวนี้ก็จะมีแบบมีต้นไม้หญ้าขึ้นมาเขียวกว่านะ
สวยมาก
ฝั่งนั้นจะดูแบบน้ำตาลน้ำตาล
ใช
ฝั่ง
่
ดูจะมีแบบความอุดมสมบูรณ์มากกว่า
ใช่ถูกต้องเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครแบบว่ามาตอนช่วงบ่ายๆบ่ายๆแบบบ่ายสามบ่ายสี่เป็นต้นไปแล้วจะอยู่รอพระอาทิตย์ตกก็เชื่อว่ามีโอกาสเห็นเพนกวินได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ก็เลย
โดยที่ไม่ได้แบบต้องไปเข้าชมแบบโชว์ของเขาอะ เพราะว่าเชื่อว่าน้องก็คืออยู่ข้างใต้ทางเดินเนี่ยแหละ
คลื่นแรงอ่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ จบวันด้วยร้าน อาหารเวียดนามนะ
ควันลาฮะควันลา
เขาบอกว่าอร่อย
ปูใหญ่หอยแอ่ง
อืม โอเค กินละ บ๊ายบาย